สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยเรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็กลับมาลงฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังพักรักษาอาการบาดเจ็บมาอย่างยาวนาน ขณะที่หลุยส์ ดิอาซก็ได้กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีม และได้ออกเดินทางไปกรุงมิวนิกแล้วนะครับ เพื่อปิดดีลย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว 65.6 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลเดินทางถึงประเทศญี่ปุ่นอย่างปลอดภัย เพื่อเตรียมลงสนามพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันพุธนี้เวลา 17:30 น.โดยทีมได้ลงฝึกซ้อมครั้งแรกในกรุงโตเกียวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งรายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลที่ลงฝึกซ้อมเมื่อวันจันทร์ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูอลิซงมามาดัชวิลี่เต็กซี่วูดแมน มิชชู กองหลังประกอบไปด้วยฟานไดโกนาเต้ แบดลี่ ฟิมปง โรเบอร์สัน เคอร์เคส และสตีเฟนสัน กองกลางประกอบไปด้วยโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์ กาเฟนแบก โจน เอนโด เอเรียส ไนโยนี่ และมอร์ตัน กองหน้าประกอบไปด้วยซาร่า เวียต เอกิติเก้ นูนเยส กักโป เอนกูโมฮา และเบนโดก การกลับมาของแม็กลิสเตอร์นะครับช่วยเพิ่มทางเลือกในแดนกลางให้กับอาร์เนอร์ ชล็อตมากขึ้น หลังช่วงหลังชล็อตให้ไลอัน กาเฟนแบกและคอสตาซิมิกาสลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแทนโจโกเมสที่ได้รับบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย และได้เดินทางกลับลิเวอร์พูลแล้ว ในขณะเดียวกันนะครับวาตารุเอนโดก็กลับมาซ้อมได้แล้ว หลังมีอาการป่วยจนพลาดเกมกับเอซีมิลานนะครับ ขณะที่อูโกเอกิติเก้คาดว่าจะได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในเกมพบกับโยโกฮาม่าหลังไม่ได้เล่นในฮ่องกงเนื่องจากเพิ่งเปิดตัวกับทีม โดยช่วงการฝึกซ้อมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเอกิติเก้ก็สามารถทำประตูระหว่างการฝึกซ้อมได้หลายประตูเลยนะครับทำแฟนบอลลิเวอร์พูลในโลกโซเชียลที่เห็นคลิปการฝึกซ้อมของเอกิติเก้พากันออกมาชื่นชมเอกิติเก้กันเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะเอกิติเก้มีความเฉียบขาดในการทำประตูสูงมากๆนะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาเก็บตกเบื้องหลังการย้ายทีมของหลุยส์ ดิอาซกันนะครับ ล่าสุดเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์จาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความเล่าเรื่องราวเบื้องหลังการย้ายทีมของดิอาซจากข้อมูลที่เขามีว่าการย้ายทีมของลุยดิอาซไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวรวม 75 ล้านยูโร หรือประมาณ 65.6 ล้านปอนด์ถือเป็นการสิ้นสุดเส้นทางตลอด 3 ปีครึ่งในถิ่นแอนฟิลด์ของดิอาซพร้อมกับเป็นการตั้งคำถามต่ออนาคตแนวรุกของลิเวอร์พูลในซีซั่นใหม่ สัญญาณการอำลาของดิอาซปรากฏขึ้นให้เห็นชัดเจนตั้งแต่ช่วงท้ายซีซั่นก่อนแล้ว เมื่อเกล่าปอนเซ่แฟนสาวของดิอาซโพสต์ข้อความซึ้งใจถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลพร้อมภาพครอบครัวฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อหน้าเดอะคอปโดยดิอาซพันธงชาติโคลอมเบียไว้ที่เอวขณะเพลงเชียร์ของเขาดังกระหึ่มทั่วสนาม โดยแฟนสาวของดิอาซได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ในตอนนั้นว่าจากวันแรกที่เรามาถึงเรารับรู้ได้ถึงความหมายของการเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้อย่างแท้จริงนี่คือสายใยที่ลึกซึ้งแข็งแกร่งและเราจะไม่มีวันเดินเดียวดายหลังจากปฏิเสธข้อเสนอขยายสัญญาจากลิเวอร์พูลถึง 2 ครั้งดิอาซก็ตัดสินใจย้ายออกจากทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่พร้อมรับสัญญาระยะยาวพร้อมค่าเหนื่อยก้อนโตจากทีมแชมป์เยอรมันโดยลิเวอร์พูลมองว่าหากรอขายดิอาซปีหน้ามูลค่าของดิอาซจะลดลงเนื่องจากเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายดิอาซย้ายจากปอร์โตมาอยู่กับลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมปี 2022 โดยลงสนามไปทั้งหมด 148 นัดยิงได้ 41 ประตูและสามารถสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลได้ในทันทีตั้งแต่นัดเปิดตัวหลังทำแอสซิสต์ในเกม FA คัพพบกับคาร์ดิฟซิตี้เยอร์เกนคล็อปอดีตกุนซือลิเวอร์พูลเคยกล่าวถึงดิอาซไปว่าเขาไม่เคยเห็นนักเตะคนไหนยิ้มในสนามซ้อมมากเท่ากับดิอาซมาก่อนโดยดิอาซได้รับฉายาว่าลูโชจากเพื่อนร่วมทีมดิอาซยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าดับเบิลแชมป์บอลถ้วยในซีซั่น 2021-2022 และมีส่วนในทุกนัดชิงชนะเลิศก่อนแพ้เรอัลมาดริดในนัดชิง UCL และจบรองแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้ซีซั่นต่อมาดิอาซจะถูกอาการบาดเจ็บเข่ารบกวนแต่ในซีซั่น 2023-2024 ดิอาซก็กลับมาเป็นตัวหลักอีกครั้งและมีส่วนสำคัญในแชมป์ลีกครับขณะเดียวกันเหตุการณ์พ่อของเขาถูกลักพาตัวในโคลอมเบียสร้างแรงกระเพื่อมให้กับคนในสังคมก่อนพ่อของเขาจะได้รับการปล่อยตัวในภายหลังในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือคนใหม่ดิอาซถูกจับไปเล่นในบทบาทฟอลไนน์และทำแฮตทริกแรกในชีวิตได้ในเกมที่แข่งกับเลเวอร์คูเซ่นในแชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนพฤศจิกายน นอกจากนี้ยังยิงเบิ้ลใส่แมนยูและสเปอร์รวมถึงยิงประตูสำคัญในนัดคว้าแชมป์ลีกกับสเปอร์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาซีซั่นล่าสุดดิอาซยิงรวม 17 ประตูในทุกรายการเป็นสถิติสูงสุดในอาชีพกับลิเวอร์พูลรองจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ยิงในลีกมากกว่าเขาเพียงคนเดียวอย่างไรก็ตามการตัดสินใจขายดิอาซวัย 28 ปีที่กำลังอยู่ในช่วงพีค มีเบื้องหลังคือความไม่ลงรอยเรื่องค่าเหนื่อยในสัญญาใหม่ และความต้องการของนักเตะที่จะย้ายทีม โดยสโมสรเลือกขายตอนนี้เพื่อให้ได้ราคาสูงสุด ริชาร์ด ฮิวจ์ ผอ.กีฬาดำเนินการเจรจาอย่างเป็นมืออาชีพ โดยดิอาซยังคงฝึกซ้อมตลอดช่วงทัวร์เอเชีย ก่อนจะได้รับอนุญาตให้บินไปมิวนิก ในแง่แผนการทำทีมลิเวอร์พูลเชื่อว่ามีตัวเลือกทางฝั่งซ้ายเพียงพออยู่แล้ว โคดี้กักโปยิงไป 18 ประตูเมื่อซีซั่นที่แล้ว และน่าจะได้รับบทบาทมากขึ้น ขณะที่ฮูโก เอกิติเก้ และลิโอ เอ็นกูโมฮา แข้งดาวรุ่งวัย 16 ปี ต่างก็มีศักยภาพในการเล่นทางฝั่งซ้ายได้เช่นกัน เจมส์ เพียร์สก็ยืนยันอีกหนึ่งคนว่าการย้ายทีมของดิอาซอาจไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแนวรุกครั้งสุดท้ายในซัมเมอร์นี้ โดยดาร์วิน นูเยสยังคงได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบีย ขณะที่เฟเดริโก เคียซ่าอาจย้ายกลับไปเล่นในอิตาลีลิเวอร์พูลตั้งเป้าดึงอเล็กซานเดอร์ อิซัคของนิวคาสเซิลมาทดแทน แต่ดีลดังกล่าวยังขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของนิวคาสเซิลในมุมของมรดกที่ดิอาซได้ฝากเอาไว้ ดิอาซอาจไม่อยู่ในระดับเดียวกันกับซาร่า มาเน่ และเฟอร์มิโน แต่ดิอาซก็อยู่ในกลุ่มที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักและชื่นชมอย่างมาก ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันและมีจังหวะมหัศจรรย์ให้จดจำหลายครั้ง หลังจากเข้าพิธีแต่งงานกับเกราในบ้านเกิดเมื่อเดือนที่แล้วดิอาซกำลังเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตที่มิวนิกและแม้จะออกจากลิเวอร์พูลไปแล้ว แต่ทุกครั้งที่ดิอาซกลับมาแอนฟิลด์ดิอาซจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลลิเวอร์พูลเสมอ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากเจมส์ เพียร์สนะครับที่ออกมาเล่าเบื้องหลังการย้ายทีมของดิอาซจากข้อมูลที่เขามีนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่มีปัญหาคาใจกับดิอาซแต่อย่างใดนะครับ เพราะมองว่าระหว่างดิอาซเล่นให้กับลิเวอร์พูลดิอาซก็ใส่เต็มที่สุดทุกเกมเสมอนะครับ ก็ขออวยพรให้ดิอาซโชคดีนะครับผม ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโกนาเต้กันนะครับ เรื่องแรกโกนาเต้เปิดเผยว่าซีซั่นที่แล้วพวกเขาเริ่มต้นกับผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งชล็อตเป็นโค้ชที่มีแนวทางที่ชัดเจนมาก ชล็อตบอกพวกเขาตั้งแต่ก่อนเปิดซีซั่นว่าพวกเขาต้องทำอะไรเพื่อคว้าแชมป์และพวกเขาก็ได้ทำตามแผนการนั้นจนประสบความสำเร็จ แต่ซีซั่นใหม่นี้มันจะยากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน พวกเขาต้องไม่ลืมความสำเร็จของซีซั่นที่แล้ว ต้องนำข้อดีและข้อเสียจากปีที่แล้วมาใช้ปรับปรุงลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ไปแล้ว และตอนนี้มันจบไปแล้ว พวกเขาต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และทำให้ดีกว่าเดิม เรื่องต่อมาโกนาเต้มองว่าการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นที่มีสภาพอากาศที่ไม่คุ้นชินนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้พวกเขาพร้อมที่สุดสำหรับซีซั่นใหม่ เพราะซีซั่นใหม่นี้จะยากขึ้นกว่าเดิม ทุกทีมอยากเอาชนะทีมลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจึงต้องป้องกันแชมป์ให้ได้ เรื่องต่อมาโกนาเต้เปิดเผยว่าเขาจะช่วยเหลือเอกิติเก้กองหน้ารุ่นน้องชาวฝรั่งเศสแน่นอน เพื่อให้เอกิติเก้ปรับตัวเข้ากับเมืองลิเวอร์พูลและสโมสรลิเวอร์พูลให้ได้ อย่างไรก็ตามไม่ใช่แค่เขาคนเดียวเท่านั้นในทีมที่จะคอยช่วยเหลือเอกิติเก้ กลุ่มนักเตะผู้นำของทีมและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นก็จะคอยช่วยเหลือเอกิติเก้ด้วยเช่นกัน และเรื่องสุดท้ายนะครับโกนาเต้มองว่าการซื้อนักเตะใหม่ของทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นการซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมที่ดีมากเลยนะครับเพราะลิเวอร์พูลได้นักเตะฝีเท้าดีมาร่วมทีมหลายคนแต่เขาและเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ได้อยากสร้างความกดดันให้กับพวกนักเตะใหม่มากนักในตอนนี้เพราะพวกนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาจำเป็นต้องการเวลาปรับตัวนะครับและพวกนักเตะใหม่ยังไม่รู้จักพรีเมียร์ลีกมากนักสักเท่าไหร่แต่เขามั่นใจว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆจะคอยช่วยเหลือพวกนักเตะใหม่ให้ปรับตัวได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโกนาเต้นะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาฟังข้อมูลที่น่าสนใจจากทางออปต้ากันนะครับ ล่าสุดออปต้าสื่อเก็บสถิติเจ้าดังก็ได้ออกมาสรุปแท็กติกเกมรับของลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นก่อนจากข้อมูลในภาพนะครับชี้ให้เห็นว่าวิธีการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลอันดับที่ 1 ก็คือการ pressing สูงลิเวอร์พูลเล่นเกมรับด้วยการ pressing สูงมากถึง 44% โดยเล่นเกมรับด้วยการ pressing ตั้งแต่แดนหน้ากดดันแนวรับคู่แข่งตั้งแต่คู่แข่งเริ่มต้นบิวอัพเกมรุกขึ้นมาจากแดนหลังส่วนวิธีการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลอันดับที่ 2 ก็คือการยืนดักกลางสนาม mid block ลิเวอร์พูลเล่นเกมรับด้วยการ mid block ที่ 43% นะครับและวิธีการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลอันดับที่ 3 ก็คือ low block ถอยรับลึกลิเวอร์พูลเล่นเกมรับแบบ low block เพียง 13% เท่านั้นสถิติเหล่านี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เน้นเกมรุกเป็นหลักแต่เมื่อต้องเล่นเกมรับลิเวอร์พูลจะเล่นเกมรับด้วยการเน้นการ pressing สูงและยืนดักกลางสนามเป็นหลักและแทบไม่ใช้การเล่นเกมรับแบบตั้งรับลึก low block เลยนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางออปต้าที่ออกมาสรุปแท็กติกเกมรับของลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นก่อนให้ได้รู้กันนะครับผมประเด็นต่อมามาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลกันนะครับเรื่องแรกพอจอยจากเดอะไทม์นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าทีมอตาลันตาเตรียมเดินหน้าคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่าจากลิเวอร์พูลหากพวกเขาสามารถขายอเดโมราลุกแมนให้กับอินเตอร์มิลานได้สำเร็จเรื่องต่อมานะครับโรมาโน่พูดถึงเรื่องอิซัคกับลิเวอร์พูลประจำวันนี้ไว้ว่าลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อล่าลายเซ็นของอเล็กซานเดอร์อิซัคศูนย์หน้าคนสำคัญของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้ได้โดยในขณะนี้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวอิซัคหรือดีลอิซัคจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 60% เนื่องจากยังมีรายละเอียดหลายอย่างที่ต้องเจรจาเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามปัจจัยสำคัญที่ช่วยหนุนดีลคือความตั้งใจของอิซัคเองโดยโรมาโน่เผยว่าอิซัคไม่เปิดรับข้อเสนอจากทีมอื่นและมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรในฝันของเขาเท่านั้นและเรื่องสุดท้ายนะครับรามอน อัลบาเลส เดมอนนักข่าวชาวสเปนสายทีมเรอัลมาดริดชื่อดังนะครับที่มีผู้ติดตามมากกว่า 280,000 คน ก็ได้ออกมารายงานว่าโรดรี้โก้ได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาพร้อมย้ายออกจากทีมเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสโมสรแรกที่เป็นตัวเลือกแรกของโรดรี้โก้ที่อยากย้ายไปร่วมทีมมากที่สุดก็คือลิเวอร์พูลครับ ทั้งนี้นะครับนักข่าวชาวสเปนรายนี้นะครับเป็นนักข่าวคนแรกนะครับที่เคยออกมารายงานข่าวเรื่องเมสซี่จะไม่ต่อสัญญากับบาร์เซโลนาและย้ายไปทีมเปแอสเชนอกจากนั้นแล้วนะครับนักข่าวคนนี้ยังเป็นนักข่าวคนแรกนะครับที่ออกมารายงานข่าวเรื่องเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดตั้งแต่ช่วงต้นปี 2022 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลที่นักข่าวชาวสเปนคนนี้รายงานนะครับจึงค่อนข้างน่าเชื่อถือได้นะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวตลาดนักเตะประจำวันนี้ที่ผมนำมาฝากนะครับ ก็เรียกได้ว่าต้องติดตามรอดูกันต่อไปนะครับ อย่างน้อยเหล่านักข่าวสายหงส์นะครับ ก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะยังคงต้องการซื้อนักเตะใหม่เพิ่มเติมนะครับ ก็รอดูไปด้วยกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ